สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยามเช้าแบบนี้ในเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาช่องสิบนี้ครับท่านผู้ชมครับเราพบกันกับรายการวิถีธรรม วิถีไทยซึ่งเป็นทางเลือกให้กับท่านผู้ชมนะครับในการที่จะเลือกชมมิติของความคิดที่หลากหลายครับในเรื่องของพหุวัฒนธรรมนั่นเองในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم.
ช่วงวิถีมุสลิมไทยเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศของพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตามและวันนี้ผมมีบรรยากาศที่น่าสนใจมาฝากกับท่านผู้ชมครับในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
เด็กๆเรียนนะเรือกอและเรือไทยตักนี่ให้เยอะๆนะถ้าถ้าเราผู้ใหญ่ก็เสียชีวิตก็ไม่มีใครทำยี่สิบเอ็ดศอกนี่ราคามันสี่แสนกว่า ถ้าสิบห้าศอกก็ถูกกว่าราคาประมาณสามแสน
เรือกอและมรดกล้ำค่าปลายด้ามขวานสิ่งที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมและอัตลักษณ์อันโดดเด่นแห่งดินแดนปลายด้ามขวานแห่งนี้ที่ทุกคนจะนึกถึงอย่างหนึ่งก็คือเรือชาวประมงพื้นบ้านที่ใช้เลี้ยงชีวิตครอบครัวชาวสามจังหวัดชายแดนใต้ที่มีชื่อว่าเรือกอและซึ่งเป็นภูมิปัญญาอันสร้างสรรค์นับตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน เรือกอและที่ปะเสยวอจังหวัดปัตตานีนั้นช่างจะใช้ไม้เนื้อแข็งจากท้องถิ่น นำมาผ่านกระบวนการต่างๆและเมื่อสร้างเรือเป็นรูปร่างแล้วขั้นตอนการเขียนลวดลายความสวยงามถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของเรือกอและที่ต่างจากเรือประมงทั่วไป ซึ่งเป็นการผสมศาสตร์ในการต่อเรือเข้ากับงานศิลปะได้อย่างวิจิตรลงตัวสวยงาม ผสมผสานลวดลายจากสามวัฒนธรรมเข้าด้วยกันทั้งไทยจีนและมลายู เรือกอและจึงเปรียบเสมือนดั่งศิลปกรรมและหัตถกรรมที่ทรงคุณค่าถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นต่อชีวิตของกลุ่มชนชาวประมงในชายแดนใต้จวบจนปัจจุบัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฉันชื่อสามาแอตึงออยู่หมู่สองปะเสียวออำเภอไซบุรีจังหวัดปัตตานี เราเป็น ทำงานเรือไทตักเรือไทตักนี้ไม้ทำกับไม้ตะเคียน ตะเคียนทรายเรือไทตักนี้มีหัวข้างเดียวเรือกอเละมีหัวสองข้างแต่ว่าเวลาทำงานสะดวกเรือไทตักหาปลาหา หากุ้ง ปลาหมึก ได้ทุกอย่างเรือไทตักนี่เรือกอเละก็เหมือนกัน โอ้นานประมาณ เอ๊ะจะบอกไม่ได้แล้วเราขึ้นมาก็เรือกอเละแล้วแต่ว่าเรือกอเละนี่ได้ทุกอย่างแข่งขันก็ได้ แข่งขันเรือกอเละ แต่ว่าเรือไทตักนี่แข่งขันไม่ได้แต่ว่าเรือกอเละแข่งได้เรือไทตักนี่เวลาทำเริ่มทำนี่ ต้องหาไม้ ทางกระดูกงูก่อนแต่ว่าไม้ต้องเผากับไฟ ให้เป็นโค้งเรือแล้วก็เอาไม้ทีละแผ่นก็ดักไฟเหมือนกันถ้าดักทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่น ให้ประกอบเป็นเรือไม้ตะเคียนต้องซื้อมาที่สถานีก็มีที่โปลกก็มีแต่ว่าชาวบ้านก็มีในสวนก็มีนี่ แล้วแต่แล้วสายที่เจ้าเขามาสร้างเรือจะ สร้างเรือจะเอากี่ศอกกี่เม็ดแต่ว่าเรือไทตักนี่เป็นศอกไม่ใช่คิดเป็นเม็ดคิดเป็นศอกแต่ว่าจะเอากี่ศอกเราเอายี่สิบศอก หรือสิบห้าศอก แล้วขณะนั้นแต่กว้างก็บอกมา บอกจะเอากว้างกี่เมตร เมตรครึ่งหรือสองเมตรขนาดนั้นนั่นแหละสูงก็ประมาณบอกมาประมาณยี่สิบห้านิ้วนี่นิ้วเนี้ยใช่ไหมนิ้วเออ ยี่สิบห้านิ้วสูงความยาวประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดศอกนี่ราคามัน สี่แสนกว่า ถ้าสิบห้าศอกก็ ถูกกว่าราคาประมาณสามแสน เจ็ดแปดเดือนประมาณนั้นนะไม้สั่งมาก็เริ่มทำทำก็ระบายเป็นเรือก็ตั้งไว้ประมาณสองเดือนให้แห้ง เดี๋ยวก็ใส่กรง ตั้งไว้เฉยๆก็ใส่กรงแล้วใส่กรงนั้นเริ่มทำเลยได้ถ้าเรือใหญ่ก็ได้ลำหนึ่งถ้าเรือเรือประมาณสิบห้าศอกนี้ได้ปีหนึ่งสองลำ ถ้าเรือใหญ่ๆยี่สิบศอกนี้ยี่สิบเอ็ดศอกนี้ก็ ไม่ได้สองลำปีหนึ่ง ถ้าเรือขนาดสิบห้าศอกหรือสิบหกศอกได้แล้ว แต่ก็เราหนุ่มๆก็ทำได้ปีหนึ่งสองลำ ลวดลายนี่มีความหมายประมาณมีลวดลาย ของมลายูแปลว่ามลายูของ อินโดก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยมีแล้วแต่รุ่นใหม่นี่ก็มี ลายไทยเหมือนกันลายไทย มีลายไทยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลายอินโดก็ไม่มีแล้วเขาไม่ทำแล้ว แต่ต่างกันหัวสองข้างนั่นแหละลำตัวก็ ถ้า แตกต่างกันเหมือนกันแต่ว่า เรือไทยตักนี้ยังไม่แบ่งแต่ว่าเรือกอเล็กนี่ไม่แบ่งขนาดไหนก็มีอยู่คนเอียงเหมือนกันถ้าเรือไทยตักนี่ไม่เอียงเลยอยู่ในเรืออยู่ในน้ำแต่ว่าตั้งเครื่องก็ตั้งเครื่องก็เรือกอเล็กนี่ ตั้งข้างนอก เรือก็มาเอียงเลยถ้าเรือไทยตักนี่ไม่เอียงเลยไทยตรงกลาง ทำเรือแบบนี้แต่ก็มีเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เขาเสียชีวิตหมดแต่ว่าเวลาเด็กๆนี่ ไม่ชอบทำชอบไปมาเลไปทำงานมาเลไม่ชอบทำเรือผู้ใหญ่ก็อายุมากแล้วตรงนี้ เด็กๆเรียนเลยเรียนให้เรือก็และเรือไทยตักนี่ให้เยอะๆนะ มา ทำเรือนี่ ถ้าถ้าเราผู้ใหญ่ก็เสียชีวิตก็ไม่มีใครทำ ที่นี่ที่นี่ ทำเรือ ให้เด็กๆมาดูเรือที่นี่เยอะ แต่ว่าคน นาราตานีก็มาออกมาทุกทุกปีเลยจะฝากให้เด็กมาชมเยอะๆให้เด็กมาชมเยอะๆให้ดูเรือว่าสายทอดไทยทอดเรือจะให้มาดูที่นี่ก็ได้ครับมาดูเยอะๆให้ ลูกหลาน เรียนรู้ ให้ลูกหลานดูเรือชอบทำเรือ
ท่านผู้ชมครับการค้านั้นแน่นอนละครับการค้าระหว่างประเทศไทยกับนานาอารยประเทศถือว่ามีความสำคัญนะครับเพราะเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะเป็นรายได้เข้าสู่ประเทศไทย ประเทศไทยกับประเทศปากีสถานมีการเชื่อมโยงกันมาเป็นระยะเวลานานแล้ว วันนี้ในช่วงวิถีสนทนานะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับเพราะว่าผมจะไปพูดคุยกับท่านประธานหอการค้าไทยปากีสถานเราจะมารับรู้พร้อมๆกันนะครับถึงความเป็นมาและความเชื่อมโยงระหว่างไทยกับประเทศปากีสถานในช่วงของวิถีสนทนาครับ ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับซึ่งเป็นช่วงที่เราจะมาพูดคุยกันถึงกิจกรรมต่างๆของหน่วยงานและองค์กรและเป็นเรื่องวิชาการที่เราจะพูดคุยกันนะครับทางรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาช่องสิบแห่งนี้เป็นประจำนะครับในทุกเช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการค้าแน่นอนภายในเรามีการค้าแต่การค้าระหว่างประเทศก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเพราะรายได้ของประเทศไทยก็ได้มาจากดุลการค้าส่วนหนึ่งได้มาจากการท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน ประเทศไทยกับประเทศปากีสถานถือว่าเป็นประเทศที่มีความเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการค้าขายวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้ซึ่งผู้ร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับท่านเป็นประธานหอการค้าไทยปากีสถานครับที่จะร่วมพูดคุยกับเราผ่านทางระบบออนไลน์ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับคุณอับดุลกาฟา วารซีครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการท่านเวลาอาจจะภารกิจมากมายแต่วันนี้ยังสละเวลามาเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับทางรายการต้องขอขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะเข้าในรายละเอียดอื่นๆนะครับอยากให้ท่านพูดถึงนะครับหอการค้าไทยปากีสถานนะครับที่มาเป็นอย่างไรตั้งมานานเพียงใดแล้วและวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งหอการค้านี้เพื่ออะไรครับอยากให้ท่านได้ปูพื้นตรงนี้ก่อนครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หอการค้า ไทยปากีสถานนะครับตั้งมาเมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับ
อืมครับ
หอการค้าไทยปากีสถานก่อนนั้นมันไม่มีที่ประเทศไทยมีหลายประเทศเกือบ ประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบประเทศมันมีแต่ของปากีสถานไม่มีแต่พอดีน่าธุรกิจของปากีอยู่ในไทยเยอะมากคิดว่าน่าจะแบบตั้งหอการค้าไทยปากีสถานด้วยแต่พอดีตอนที่ตั้งตอนนั้นอ่ะหอการค้าไทยปากีสถานประเทศแรกประเทศอิสลามอยู่ในไทย
อืม
ที่มีหอการค้าครับก่อนนั้นน่ะมีแต่ของแบบของฝรั่งของญี่ปุ่นเกาหลีเซเรียอินเดียอะไรอย่างนี้แต่มันว่าประเทศที่อิสลามประเทศแรกครับที่อยู่ในไทยครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ถือว่า ตอนนั้นเนี่ยเราเราจะเห็นแล้วครับว่า ระหว่างหอการค้าไทยกับประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศอิสลามแต่ว่าหอการค้าไทยปากีสถานนี่ถือว่าเป็นประเทศแรกๆเลยที่เป็นประเทศปากีสถานที่เป็นประเทศของอิสลามประเทศพี่น้องมุสลิมที่มีความเชื่อมโยงกันนะในเรื่องของการค้าเอ่อแน่นอน
ครับ ครับผม
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาท่านเองเนี่ยเป็นประธานหอการค้าไทยปากีสถานคนที่เท่าไหร่แล้วครับ
ผมประธานหอการค้าคนที่สี่ครับ
อ๋อคนที่สี่นะครับ
เป็นมาสามปีแล้วครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาสามปีนะหรือว่าอดีตที่ผ่านมาการประสานความร่วมมือนะระหว่างไทยกับปากีสถานเนี่ยนะครับส่วนมากที่มีความเชื่อมโยงหรือแลกเปลี่ยนสินค้าซื้อขายกันเนี่ยจะเป็นสินค้าประเภทใดครับ
คือจากประเทศไทยที่เอ่อไปส่งออกไปปากีสถานจำนวนมากที่สุด
อ่า ครับ
มีขิง
ขิงอ๋อครับ
ขิงขิงเนี่ยจำนวนเยอะมากครับแล้วก็เอ่อ
อืม
auto parts auto parts
อืม
เอ่ออะไรที่อะไรที่เอ่อรถยนต์ครับอันนี้อันดับสองครับ
อืมครับ ห้าห้า
แล้วก็มีมีผลไม้ผลไม้แห้ง
ฮะ อืมครับ
แล้วก็มีรองเท้าแบบจำนวนที่เอ่อกีโต
อืม
แอด้าแอโรซอฟท์สามยี่ห้อนี้ดังมากๆที่อยู่ในปากีสถานแล้วก็คนปากีสถานชอบด้วยครับรองเท้าที่ประเทศไทยยี่ห้อไทยครับ
อืม ครับ อืม ครับผมเพราะฉะนั้นนั่นนั่นคือส่วนที่เราได้ส่งออกไปนะครับมีขิงนะเป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเอ่ออะไหล่รถยนต์นะครับรวมถึงผลไม้แห้งและรองเท้าที่ท่านได้พูดถึงนะรองเท้าแสดงว่าคนปากีนิยมรองเท้าไทยเยอะใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ ใช่ เยอะมากครับแล้วก็สภาพแบบสภาพแฟชั่นสภาพอะไรอย่างนี้อันนี้ก็มันแบบอันนี้ก็มันมีอยู่แล้วครับแต่แต่ว่าอันนี้มันหลักที่แบบว่าส่งออกเยอะที่สุดครับ
โอ้ครับ ครับ อืม อืมครับผมอ่ะอันนั้นเราส่งไปและส่วนที่เออเราเราซื้อจากปากีสถานส่วนมากจะเป็นอะไรฮะ
เออจากปากีสถานอันดับแรกครับมี fishery ซีฟู้ดอาหารทะเล
อ๋อครับผม
อาหารทะเลเข้าอาหารทะเลมาจากปากีสถานเข้าเข้าไทยจำนวนเยอะมากครับ
อืม
ส่วนมากเอ่อคนปากีอยู่ที่มหาชัยไม่น้อยกว่าสี่สิบบริษัทอยู่ที่มหาชัยครับของของคนปากีสถาน
นะครับอืม อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเลนี่ผมผมก็เพิ่งทราบนะเนี่ย
มหา อาหารทะเล อาหารทะเลจำนวนเยอะมากครับจากปากีสถาน
โอ้ เหรอฮะ
แล้วก็มีเอ่อเกลือ
เออเกลือ
เกลือ pink salt เอ่อเกลือครับแล้วก็มีพรมที่แบบปลูกที่บ้านตามโรงแรมตามบ้านพรมครับ
เออ ครับผมฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมกับผมก็คงจะสงสัยแล้วก็คงรู้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าปากีสถานก็หรือว่าส่งออกอาหารทะเลจำนวนมากแล้วเราก็เป็นผู้ที่รับซื้ออาหารทะเลจากไทยจากปากีสถานเช่นเดียวกันพรมแน่นอนนะฮะผมเชื่อว่าบ้านส่วนใหญ่บ้านพี่น้องมุสลิมมันจะมีพรมอาจจะเป็นพรมปูละหมาดบ้างนะหรือว่าพรมทั่วๆไปที่ใช้รับแขกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
เมื่อ
ตรงนี้เนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสทำข้อตกลงความร่วมมือกันอย่างไรหรือไม่ครับระหว่างหอการค้าของไทยกับปากีสถานเองนะครับอันนี้
เมื่อ ผมย้อนกลับแป๊บนึง
ครับ
คือเมื่อสองปีที่แล้วปีที่แล้วจากประเทศไทยส่งออกที่ปากีสถานเกือบ เจ็ดร้อยแปดสิบล้านเหรียญครับ
โอ้เหรอครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบล้านเหรียญ
โอ้ไม่น้อยนะครับอืมครับ
ที่จากไทยที่ส่งปากีสถานครับตอนนี้ที่เมื่อกี้ถามว่าระหว่างไทยกับปากีเขาตกลงว่า เอฟ ที เอ เลขนี้มันค้างมาหลายหลายปีครับ
อืม
สามสี่สมัยแล้วที่เปลี่ยนรัฐบาลที่บ้านเราประเทศไทยหลายสมัยแล้วว่า
ครับ อืม
เอฟ ที เอ สองประเทศจะทำสัญญาแต่พอดีไม่สำเร็จศรีลังกาก็สำเร็จแล้ว
อืม อืม อ๋อฮะ
บังกลาเทศก็สำเร็จแล้ว
อืม
หลายๆประเทศสำเร็จแต่ปากียังค้างอยู่อาจจะว่าระหว่างสองประเทศนี่ตกลงกันไม่ได้อาจจะแบบว่าทางไทยส่งออกปากีสถานเยอะมากๆจากปากีนำเข้าน้อยอาจจะสาเหตุนี้ว่าสาเหตุนี้ว่ายังแบบตกลงกันไม่ได้
อืม อืม อ๋อครับ
ที่ผมเข้าใจที่ตามที่เราประชุมกันแบบมองว่าวิเคราะห์กันอะไรอย่างนี้จากไทยจากไทยมันส่งออกมากกว่าแต่จากปากีเข้ามาน้อยกว่าสาเหตุนี้ว่าว่าสำเร็จไม่ได้ครับ
อืม ครับ อืม อืม อ๋อครับผมก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ที่ท่านเอ่อประธานได้พูดถึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามองปัญหาอุปสรรคระหว่างเอ่อ ไทยกับปากีสถานแล้วก็การสนับสนุนจากภาครัฐเป็นยังไงครับ
คนปากีสถานเที่ยวประเทศไทยจำนวนเยอะมากครับ
อ๋อครับ
ปีต่อปี ครับผมปีต่อปี ขึ้นครับหมายว่าเยอะมากแต่จากไทยอ่ะคนไทยเข้าไปปากีสถานก็ปีที่แล้วก็เยอะมากครับ
อืม เหรอฮะ
คือคือเกี่ยวกับศาสนาศาสนาพุทธ
อ่า
ที่ปากีสถานหลายหลายตอนนี้หลายบริษัทจากทัวร์จากไทย
อืม
ไปปากีสถานมีสองศาสนาศาสนาพุทธกับศาสนาซิก
อืม
ศาสนาซิกนี่ครับที่คนพี่น้องซิกอยู่ในไทยตอนนี้ก็จะเป็นคนไทยไปแล้ว
อ๋อครับ
ตอนนี้เขาจะไปเที่ยวไปปากีสถานจำนวนเยอะมากๆเขาไม่ได้ไปที่อินเดียไปชอบไปปากีสถานคือศาสนาซิกที่เขานับถือศาสนาซิก
อ๋อ อืม
คนอิสลามไปมักกะ
อืม
ทุกคนใช่ไหมครับ
ครับ
คนซิกต้องไปปากีสถาน ที่เขานับถือศาสนาเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นแบบบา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 กุรุนานะที่เขานับถือเขาอยู่ในปากีไม่ใช่อยู่ในอินเดีย
อ๋อครับ อืม
สาเหตุเนี่ยซิกทั่วโลกต้องไปปากีสถาน
อ๋อครับผม
ตอนนี้พี่น้องเราพี่น้องไทยที่ไทยซิกก็ชอบไปปากีสถานครับเยอะมากๆครับ
อืม ครับ
แล้วก็พี่น้อง คนไทยคนพุทธจะไปด้วยพอดีเขาจะไปดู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 เกี่ยวกับศาสนาพุทธมีหลายๆ
อืม ครับผมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดอะละอาจจะไม่ใช่การค้าแต่เป็นการท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเออจริงๆคนไทยคนปากีสถานก็มาเที่ยวในเมืองไทยเยอะใช่ไหมแต่ละปี
ใช่ เยอะมากครับเยอะมากครับ
อ๋อ
เยอะมากแล้วก็ตอนนี้เราก็เอ่อเราก็เราก็กำลังกำลังกำลังติดต่ออยู่ว่าละครละครปากีสปากีดีมากๆครับ
อ๋อเหรอฮะ
หมายว่าสังคมแล้วก็ละครกำลังกำลังว่ากำลังติดต่ออยู่จะเปลี่ยนแบบแบบเอ่อล่ามเป็นแบบเป็นภาษาไทยแล้วก็ละครนี่ละครปากีสถานดราม่าแล้วก็ใช้ที่ทีวีของไทยครับเป็นช่องหลายๆช่องกำลังติดต่ออยู่ครับคิดว่าไม่น่าจะอาจจะไปสำเร็จครับภายในภายในปีนี้ครับ
อ๋อ โอ้ครับ โอ้ครับก็น่าสนใจนะท่านผู้ชมครับเป็นมันก็เป็นมิติเราอาจจะดูละครเกาหลีดูภาพยนตร์จีนอันนี้ถ้าสมมุติว่ามีละครปากีสถานที่ท่านประธานได้พูดถึงเนี่ยถ้าเรามีโอกาสแลกเปลี่ยนกันนะแล้วก็แปลภาษานะมาเป็นภาษาไทยภาคภาษาไทยนะให้คนไทยได้รับรู้ก็น่าสนใจนะอันนี้เมื่อพูดถึงปากีสถานเอ่อ
ครับ
มัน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 มีอะไรที่เป็นจุดดึงดูดหรือเชิญชวนที่พี่น้องประชาชนคนไทยอยากจะไปเที่ยวท่านพอทราบไหมฮะ
คนไทยเราก็ไปแบบไปดูแบบแคชเมียร์ที่ปากีสถานฝั่งปากีสถานแคชเมียร์สวยมาก
โอ
แล้วก็กิล้กิต แล้วก็กิลกิตแล้วก็บัลกิสถานแล้วก็พอดีภูเขาทางปากีสวยมากครับคนไทยชอบไป
ครับ
ผมก็ขอเชิญพี่น้องไทย ไปเที่ยวประเทศปากีสถานเยอะๆตอนนี้ประเทศปากีสถานสวยมากไม่ต้องกลัวอะไรเลยมันว่าแบบทุกอย่างมันดีขึ้นหมดแล้วครับอย่าฟังใคร
อืม ครับ ครับผม
อย่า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 มันว่าต้องไปต้องไปดูครับว่าตอนนี้ประเทศปากีสถาน
<laughs> ครับผม อัลฮัมดุลิลลาห์
สวยด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรด้วยว่ากลัวยิงกลัวระเบิดอะไรอย่างนี้ไม่มีครับ
ครับ ก็เป็นถือว่าอาจจะเป็นอีกทางเลือกนะท่านผู้ชมฮะอีกประเทศหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากเราเท่าไหร่แล้วก็มีโอกาสได้ได้เดินทางไปแคชเมียร์ผมก็ได้ยินมาอยู่บ่อยครั้งแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะอินชาอัลลอฮ์คงอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปบ้างนะครับ
ครับ
มองอนาคตนะการค้าระหว่างไทยกับปากีสถานเป็นยังไงครับ
เอ่ออนาคตแบบเอ่ออนาคต future bright ครับอนาคตดีมากครับ
อืม
คือเอ่อตอนนี้คนปากีสถานเอ่อเข้ามาประเทศไทยจะทำธุรกิจเยอะมากครับคือตอนนี้ไม่ใช่มหาชัยเปิดบริษัทไม่น้อยกว่าสิบห้าบริษัทอยู่ที่จันทบุรี
ครับ อ่ะ โอ้ ครับผม
จันทบุรี
ครับ
แล้วก็ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าบริษัทเปิดที่แม่สอดเขาจะทำแบบเอ่อเกี่ยวกับรถยนต์ครับ
ครับ
นำเข้า
อืม
ส่งออกที่รถยนต์อยู่ที่แม่สอดอยู่ที่ภูเก็ตอยู่จันทบุรีเยอะมากครับที่ขายเพชรพลอยครับจันทบุรีมีตลาด
อ่า ไม่สอบ
วันพฤหัสวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันอาทิตย์ละสี่วันตลาดใหญ่ที่สุดอยู่ในจันทบุรีแล้วก็คนปากีสถานมีหลายบริษัทผมก็ว่ามองว่าอนาคตระหว่างไทยกับปากีสถานครับ
อืม ครับ
วันต่อวันดีขึ้นครับแล้วก็จำนวนที่ส่งออกทั้งนำเข้านำออกเยอะมากครับ
อืม ครับผม ฮะ ครับผมท่านผู้ชมฮะนั่นก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น ความเชื่อมความสัมพันธ์กันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการค้าการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะเราจะผูกมิตรสัมพันธ์ผ่านในสิ่งเหล่านี้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานหอการค้าไทยปากีสถานที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลกับเรานะครับท่านอับดุลกาฟาร์ วาร์ซีขอบคุณมากนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ ท่านครับท่านผู้ชมครับในช่วงวิธีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ผมเชื่อว่าในมิติเหล่านี้หลายคนก็อาจจะไม่ทราบนะครับถึงบทบาทนะครับประเทศปากีสถานกับประเทศไทยและประเทศไทยกับประเทศปากีสถานนั่นเองนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมนั้น การเรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกันถือว่าเป็นความจำเป็นและมีความสำคัญ แต่บางคนอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจโดยการปฏิบัติตามหลักการอิสลามแล้วเกรงว่าผู้อื่นจะเข้าใจผิดและไม่พอใจในการปฏิบัติของตนเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์โดยมนุษย์โกรธเกลียดเขาเช่นนี้พระองค์อัลลอฮ์จักทรงให้เขาพอเพียงจากเสบียงปัจจัยของมนุษย์ ส่วนบุคคลใดแสวงหาความพอใจจากมนุษย์ ทว่าอัลลอฮ์ทรงกริ้วโกรธเขา เช่นนี้พระองค์จักทรงมอบเขาให้แก่มนุษย์หมายถึงพระองค์อัลลอฮ์จักไม่สนใจเขานั่นเอง บันทึกโดยติลมีซี